สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรทานนะคะ ดอกสายสมรมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะทั้งหมดนะคะสามสีค่ะ ฐานของเรานะคะเราใช้นะคะริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่แปดสิบสองเซนติเมตรค่ะแปดสิบสองเซนติเมตรนะคะ ส่วนกลีบดอกนะคะเราใช้สีบานเย็นกับสีขาวค่ะ สีขาวเนี่ยมีทั้งหมดแปดเส้นนะคะ สีบานเย็นแปดเส้นก็คืออย่างละแปดเส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสองเซนติเมตรค่ะ จับมาหนึ่งเส้นนะคะนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะทั้งสองด้านนะคะแปดสิบสองเซนติเมตรนะคะแล้วประกบให้เสมอกันค่ะ หลังจากนั้นพับครึ่งที่กึ่งกลางของเส้นค่ะ จับกึ่งกลางของเส้นนะคะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะสอดมาจากทางซ้ายค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ นะคะ เราได้ฐานสี่นะคะเราจะทำฐานแปดนะคะ เริ่มก็คือ ทั้ง ทั้งหมดสี่ด้านจะมีสองเส้นนะคะเราเอาเส้นจากด้านบน เส้นจากด้านบนนะคะของทางขวาพาดขึ้นไปด้านบนค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน เส้นนี้นะคะพาดเฉียงลงมาทางซ้าย เส้นจากทางซ้ายพาดเฉียงมาทางขวา เส้นจากทาง ข้างล่างพาดเฉียงขึ้นไปด้านบนทางขวา ทะลุออกไปนะคะช่องที่หนึ่งก่อนค่ะ เป็นการล็อกฐานนะคะ เสร็จแล้วดึงออกไปค่ะ เราวางลงไปเลยค่ะ แม่เหมียวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เอาเส้นที่สองพาดทับเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ต่อมานะคะเส้นต่อมาเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ผ้าทับเส้นที่สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอามือจับฐานไว้ให้แน่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ด้านบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ด้านล่างค่ะ มีทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เส้นที่มือเราจับวางลงไปค่ะ เส้นล่างสุดวางลงไปนะคะ เราหยิบเส้นใหม่นะคะ ด้านล่างขึ้นมาทดแทนค่ะ หยิบเส้นแรกนะคะ ของด้านล่างขึ้นมาทดแทนค่ะ วางเส้นที่มือเราจับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ หยิบเส้นล่างนะคะ เส้นแรกนะคะ ขึ้นมาทดแทนค่ะ เอามาให้ครบสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ เส้นต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับนะคะ ลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างนะคะ ที่เป็นเส้นแรกขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างนะคะ ขึ้นมาทดแทนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ข้างล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นกันนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราวางเส้นล่างสุดนะคะ ที่มือเราจับนะคะ ลงไปค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นล่างสุดเส้นต่อมาค่ะ เราจะมาทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นล่างสุดนะคะ ที่มือเราจับทะลุออกช่องหนึ่ง ต่อมานะคะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับทะลุออกช่องหนึ่ง ออกช่องสองค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับนะคะ หรือเส้นสุดท้ายค่ะ ทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องสอง ทะลุออกช่องที่สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ นี่ค่ะ แม่เหมียวรวบอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้าน แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะ เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ แล้วก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ไปสอดหน้าเส้นที่สามค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ก็คือเส้นนี้ เอามือล็อกฐานด้านล่างไว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม พาดลงหน้าช่องที่สามค่ะ เอามือล็อกฐานด้านล่างไว้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง สอง สาม พาดลงหน้าช่องที่สามค่ะ ทำให้ครบห้าเส้นนะคะ ตอนนี้ได้สี่เส้นละค่ะ ออกหน้าเส้นที่สามหรือว่าหน้าเส้นถัดไปเรื่อยๆค่ะ เส้นนี้นะคะ เมื่อกี้พาดตรงนี้ต่อมาก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ออกตรงไปเส้นนี้แล้วต่อไปก็จะออกหน้าเส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้าเส้นนะคะ ครบแล้วค่ะ เส้นด้านในสุดค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นด้านในสุดค่ะ ผ่านช่องที่หนึ่งมาทะลุออกช่องที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ผ่านช่องหนึ่งมา ผ่านช่องสองมา ผ่านช่องที่สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สาม นี่ค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้ไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สาม สอดเก็บตามลายเส้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ ให้สังเกตดูว่าเส้นที่เราสอดไปจะไปออก หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าเส้นที่สามนะ สอดให้ครบค่ะ ทั้งแปดเส้น ค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ หลังจากนั้น พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เราข้ามหนึ่งเส้นสอดเส้นที่สองมาค่ะ ปลายริบบิ้นก็ออกมาข้างๆเส้นที่เราทำนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นที่เราทำข้ามหนึ่งเส้นสอดมาจากเส้นที่สอง ปลายริบบิ้นออกข้างๆค่ะ ข้างๆเส้นที่เราทำนะคะ สองเส้นนี้ไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ เดี๋ยวเส้นสุดเส้นที่เจ็ดกับเส้นที่แปดจะมาสอดนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สี่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ทำให้ครบค่ะทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นที่เจ็ดเนี่ยไปสอดมาจากด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นที่เราทำข้ามหนึ่งเส้นสอดมาจากเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายนี่คือเส้นที่เราทำข้ามหนึ่งเส้นไปสอดมาจากด้านในค่ะ เส้นที่สองนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดึงออกมานะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ นี่คือเส้นที่แม่เหมียวจะทำนะคะ เส้นนี้นะคะ เราก็สอดไปทะลุด้านหน้า หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ ทำให้ครบนะคะ ทั้งแปดเส้นนะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อไปเราจะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ตัดให้เหลือประมาณนี้นะคะ แบบไม่ต้องชิดสนิทมากนะคะ ประมาณนี้นะ ตัดออกทั้งแปดเส้นนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เรานำสองสีนี้นะคะ สีบานเย็นกับสีขาวมาประกบกันค่ะ นี่นะคะ แล้วสอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปตรงเส้นที่เราตัดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ เส้นที่เราเหลือไว้นะคะ สอดเข้าไปด้านใน เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ สีขาวนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ สีบานเย็นอยู่ข้างใน สอดเข้าไปนะคะ ด้านในที่เราตัดเหลือไว้ค่ะ เส้นด้านในที่เราตัดเหลือไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ สอดให้ครบนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราได้ทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานค่ะ เส้นที่เราทำเว้นหนึ่งเส้นสอดมาจากเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกข้างๆเกสรเส้นที่สองนะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นแรกที่เราทำเนี่ยเราอย่าเพิ่งดึงให้กระชับนะคะ เพราะเดี๋ยวเส้นสุดท้ายจะมาสอดนะคะ จะสอดยากมาก เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ จับริบบิ้นพาดเฉียงขึ้นไปด้านบนลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ พาดเฉียงออกไปค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่กลีบดอกถัดมาค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เอาสองเส้นนี้ลงมา แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ เมื่อกี้นี้เราออกกลีบดอกนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอดึงกระชับแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เส้นต่อมา เราจับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงตรงฐานนะคะ ตรงกลีบดอกถัดมาค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ก็จะออกเรียงมากันเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมา เราดึงออกมานะคะ ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เป็นเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เมื่อกี้เราสอดกลีบดอกนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นกลีบดอกนี้ค่ะ สอดกลีบดอกถัดมาเรื่อยๆค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกถัดมาเรื่อยๆค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกถัดมาเรื่อยๆค่ะ เรื่อง เส้นต่อมาค่ะ จับขึ้นไปด้านบนนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกถัดมาเรื่อยๆค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อไปเป็นเส้นสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ ดึงออกมานะคะ ต่อไปเราเป็นเส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไปด้านบน พาดเฉียงลงมา สอดลงไปนะคะ เมื่อกี้กลีบดอกนี้ ต่อไปเส้นสุดท้ายต้องเป็นกลีบดอกที่อยู่ด้านในค่ะ สอดจากด้านในนะคะ ลงมา นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้ทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอดึงเสร็จแล้ว เราก็พลิกกลับด้าน ไปสอดเก็บตามลายเส้นด้านหลังค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตามลายเส้นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะ เราก็ สอดไปค่ะ สอดเข้าไป ปลายริบบิ้นเราจะไปทะลุออก ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สาม เหมือนเดิมค่ะ เราสอดให้ครบนะคะ ทั้งแปดเส้น ไปทะลุออกหน้าเส้นที่สามนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมา เส้นริบบิ้นพลิกนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวดูก่อน อ่าโอเค ไม่พลิกนะ ดึงออกมาค่ะ เราทำให้ครบนะคะ ทั้งแปดเส้น ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยนะคะ เหลือเส้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็พลิกกลับด้านมา ทีนี้เราจะไล่ดึงทีละเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เส้นไหนเอ่ยนี่ เส้นนี้ ต่อมาก็เป็นเส้นนี้ ดึงเลยค่ะ ทีละเส้น ทีละเส้นนะคะ ค่ะ ดึงไล่ไปเลยค่ะ ทีละเส้น ทีละเส้นนะคะ ค่ะ ดึงไล่เลยค่ะ ทีละเส้น ทีละเส้นนะคะ ค่ะ ไล่ดึงเลยค่ะ นี่นะคะ ไล่ดึงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ